สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของธัญพืชเลยค่ะ เจ๊กุ้งเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ชอบทานมากๆเลยค่ะ ธัญพืชนี่แหละค่ะ ให้เริ่มที่การเลือกซื้อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามนะคะ ให้ดูที่วันเดือนปีที่ผลิตก่อนเลยนะคะ ให้เลือกที่ใหม่ๆไว้ก่อนเลยค่ะ การเลือกธัญพืชใหม่ๆนะคะ มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วค่ะ ในการเก็บธัญพืชนะคะ ไม่จำเป็นต้องแช่ตู้เย็นค่ะ ให้เก็บไว้ในที่แห้งนะคะ ให้พ้นจากแสงแดดและความชื้นนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ หลังจากเลือกซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ให้หาภาชนะที่แห้งและสะอาดมาใส่ธัญพืชของเราไว้เลยค่ะ ให้วางให้พ้นแสงแดดและความชื้นนะคะ และที่สำคัญไม่ควรเก็บไว้นานเกิน 6 เดือนนั่นเองค่ะ แต่ถ้าใครคิดว่าภายใน 6 เดือนยังทานไม่ทันอีกนะคะ คราวนี้ก็นำไปแช่ในตู้เย็นได้ค่ะ ก็จะสามารถยืดอายุเวลาของธัญพืชได้นะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ลองดูเลยค่ะ เจ๊กุ้งลองมาแล้วนะคะ ได้ผลดีทีเดียวค่ะ แต่ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ต้องเลือกที่ธัญพืชใหม่ๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ